ในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองได้มีการพยายามผลักดันให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาท ทั้งจากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน โดยการปรับเพิ่มของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขึ้น จะเกิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเริ่มจากปี 2565 ที่ควรปรับขั้นต่ำจาก 600 บาทขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน หลังจากนั้นก็จะปรับขึ้นอีกปีละ 500 บาท สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เปิดเหตุผลเบี้ยผู้สูงอายุทำไมควรได้ 3,000 อย่าทิ้งผู้สูงวัยไว้ข้างหลัง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีบทความเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าบำนาญ 3,000 นะครับ มีทั้งรายละเอียดแล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับบำนาญตัวนี้นะครับ ว่าปัจจุบันนี้ถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมรัฐบาลควรที่จะอนุมัติกฎหมายตัวนี้นะครับ ข่าวนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เปิดเหตุผลเบี้ยผู้สูงอายุทำไมควรได้ 3,000 บาท เป็นข่าวของวันที่ 13 เมษายน 65 นะครับ เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 13 เมษายน 2565 นี้ จะขอพาทุกคนไปทำความเข้าใจเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่มีข้อเสนอว่าควรจะได้ 3,000 บาท เบื้องหลังตัวเลขนี้มาจากไหน แล้วการที่ผู้สูงอายุได้เงินเพิ่มขึ้นสำคัญและส่งผลอย่างไร หวนกลับมาอีกครั้งในปีนี้สำหรับวันมหาสงกรานต์ 13 เมษายน ซึ่งเป็นวันเริ่มเทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการในทุกพื้นที่หลายคนคงได้ใช้เวลานี้กับภูมิลำเนาเดิม เพื่อใช้เวลาวันหยุดยาวนี้ทำกิจกรรมทางประเพณีกับครอบครัวอาทิ การทำบุญ สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ หรือกิจกรรมอื่นๆเป็นต้น ซึ่งนอกจากวันนี้จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว วันที่ 13 เมษายนยังถูกจัดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับกิจกรรมของเทศกาลสงกรานต์ดังกล่าวไป อย่างไรก็ตาม การให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุแค่เพียงช่วงเทศกาลก็ดูจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่นัก ดังนั้นในวันนี้จึงอยากจะพาทุกคนไปสำรวจประเด็นที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุในประเทศไทยอย่างเบี้ยผู้สูงอายุ โดยรู้หรือไม่ว่าทุกวันนี้ผู้สูงอายุบ้านเราได้รายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเพียง 600 บาทเท่านั้น ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างหลายประการตามมา จึงมีความพยายามผลักดันให้ปรับขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปอยู่ที่ 3,000 บาทแต่ก็ยังไม่เป็นผลจนถึงปัจจุบัน ปัญหาของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีสวัสดิการอุดหนุนด้านรายได้ให้กับผู้สูงอายุทั่วไป หรือที่เราเข้าใจกันก็คือการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถึงกระนั้นมูลค่าเบี้ยดังกล่าวอยู่ในระดับที่ต่ำเพียง 600 ถึง 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้น โดยจ่ายตามเกณฑ์อายุดังนี้ ก็คืออายุ 60 ถึง 69 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 บาท แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาท อันนี้เป็นอัตราสูงสุดนะครับ 1,000 สูงกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งหากเทียบกับค่าครองชีพในยุคปัจจุบันนี้ เงินจำนวนดังกล่าวจึงไม่มีทางที่จะสามารถให้คุณภาพชีวิตที่ดีได้เลย นี่นะครับต่ำสุด 600 ก็เฉลี่ยวันละ 20 บาทนะครับ 1,000 นี้ก็เฉลี่ยประมาณวันละ 30 บาทนะครับ เรียกว่าก็ยังอยู่แบบลำบากนะครับ ถ้าจะใช้เงินจำนวนนี้อยู่ให้รอดไปเดือนๆนะครับจากการที่มีเบี้ยยังชีพที่ต่ำดังกล่าวข้างต้นนี้นะครับทำให้รายได้หลักของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในครัวเรือนที่มีฐานะยากจนนั้น จึงหนีไม่พ้นต้องพึ่งพิงเงินจากลูกหลานทำให้หนุ่มสาววัยทำงานจำต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการส่งเงินกลับไปให้บุพการีหรือผู้สูงอายุที่บ้าน ข้อมูลทางสถิติจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคม พ.ศ. 2562 พบว่าตามการแบ่งครัวเรือนออกเป็น 10 กลุ่มตามฐานะ ครัวเรือนยากจนที่สุดคือกลุ่มที่มีผู้สูงอายุต่อครัวเรือนมากที่สุด สะท้อนถึงการแบกรับภาระการเลี้ยงดูผู้สูงอายุของวัยแรงงานในครัวเรือน กลุ่มนี้ที่สูงกว่าวัยแรงงานในครัวเรือนกลุ่มอื่นๆ โดยสูงกว่าครัวเรือนร่ำรวยที่สุดถึง 2 เท่า ประเด็นข้างต้นนี้คือชนวนสำคัญทำให้ไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์เร็วกว่าที่ควร เนื่องจากคนวัยหนุ่มสาวรุ่นปัจจุบันตระหนักถึงความพร้อมในการสร้างครอบครัวและการให้กำเนิดลูก ซึ่งองค์ประกอบของความพร้อมที่ว่านั้นก็คือ สถานะทางการเงิน เพราะมีผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กที่จะเกิดมา ด้วยเหตุนี้จึงมีผลไม่มากก็น้อย ให้อัตราการเกิดของประเทศไทยนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง จากการที่คนวัยหนุ่มสาวส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อมดังกล่าว นอกจากนั้นการแบกรับค่าใช้จ่ายที่มากเกินไป มีผลต่อระดับเงินออม หรือเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ทั้งนี้ยังมีผลต่อการก่อหนี้เพื่อการบริโภคอีกด้วย การไม่มีเงินเหลือพอสำหรับเก็บออมยังจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาในช่วงที่ต้องเกษียณอายุจากวัยทำงานอีกด้วย เพราะหากไม่มีเงินมากพอ ขณะที่เบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับก็อยู่ในระดับที่ต่ำ ท้ายที่สุดแล้วในบั้นปลายชีวิตก็อาจต้องมาเผชิญกับคุณภาพชีวิตที่ไม่ได้ดีมากนัก แม้ว่าจะทำงานหนักมาตลอดชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ตาม และนี่นะครับก็คือที่มาของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาทนะครับ จากทั้งหมดที่ได้กล่าวไปนั้น แสดงให้เห็นว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ต่ำเช่นทุกวันนี้ นอกจากจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแล้ว ยังมีผลต่อคุณภาพชีวิตของคนในวัยแรงงานอีกด้วย ซึ่งไม่ต่างอะไรจากการส่งต่อความยากจน และความเหลื่อมล้ำจากรุ่นสู่รุ่นของสังคมไทย นอกจากนี้ประเด็นคุณภาพชีวิตของคนหนุ่มสาววัยแรงงาน ยังมีส่วนต่อกำหนดทิศทางโครงสร้างประชากร และเศรษฐกิจของประเทศทำให้แท้จริงแล้ว เรื่องการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ถือว่ามีความสำคัญมาก เห็นไหมครับ ไม่ได้กระทบเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ กระทบไปถึงคนวัยหนุ่มสาวนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานสำคัญของประเทศ การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีความสำคัญในแง่ของการช่วยแก้ปัญหาความยากจนในครัวเรือนของผู้สูงอายุ ทั้งช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของวัยแรงงาน โดยเฉพาะในครัวเรือนยากจนที่สุด ซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนในวัยแรงงานนั้น สามารถมีเงินเหลือพอที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตนและก็สกัดการส่งต่อความยากจนได้ในที่สุด โดยจากการประเมินเส้นความยากจน และค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคของครัวเรือนยากจนที่สุด ในปี 2563 นั้นสะท้อนว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขั้นต่ำควรอยู่ที่ราวๆ 2,000 บาทต่อคนต่อเดือน ในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองได้มีการพยายามผลักดันให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาท ทั้งจากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน จากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็คือ การผลักดันให้มีการแก้ไขพรบผู้สูงอายุในช่วงปลายปี 2563 โดยรังสิมา ล้อรัศมี สส.สมุทรสงคราม พรรคประชาธิปัตย์ที่ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร เพื่อปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็น 3,000 บาท เพื่อความมั่นคงในชีวิตที่ประชาชนพึงมี และยังมองถึงความจำเป็นที่ต้องวางรากฐานระบบบำนาญของประเทศให้มีความยั่งยืนไว้ จากพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็คือนโยบายระบบสวัสดิการทั่วหน้า โดยการปรับเพิ่มของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขึ้น จะเกิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเริ่มจากปี 2565 ที่ควรปรับขั้นต่ำจาก 600 บาทขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน หลังจากนั้นก็จะปรับขึ้นอีกปีละ 500 บาท จนกระทั่งปี 2569 เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุจะเท่ากับ 3,000 บาทต่อคนต่อปี นอกจากนี้พรรคก้าวไกลยังแสดงข้อมูลทางสถิติเพิ่มเติมอีกด้วยว่า หากมีการใช้ระบบสวัสดิการทั่วหน้าดังกล่าว จะส่งผลให้ทุกครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยครัวเรือนยากจนที่สุดจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากที่สุดถึง 40% และยังมีผลให้ทุกครัวเรือนมีระดับเงินออมเป็นบวกอีกด้วย มีการคำนวณว่าหากขึ้นเบี้ยยังชีพเป็น 3,000 บาทได้สำเร็จ จะช่วยลดจำนวนผู้สูงอายุที่ติดอยู่ในภาวะยากจนเหลือเพียง 1% ซึ่งลดลงกว่า 5.7% จากการมีขั้นต่ำที่ 600 บาท เช่นในปัจจุบัน ขณะเดียวกันก็ช่วยลดสัดส่วนผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงทางการเงินลงราว 20% อย่างไรก็ตามประเด็นที่ควรร่วมพิจารณาไปด้วยก็คือ เงินงบประมาณในการจัดสรรสวัสดิการดังกล่าว ที่จะต้องเพิ่มขึ้นจากเดิมราว 600,000 ล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นภาระทางการคลังที่สูงมาก หากรัฐบาลยังมีรายได้เท่าเดิม ตรงนี้ก็มีหลายฝ่ายเสนอแล้วนะครับ เกี่ยวกับการหางบประมาณที่จะมาชดเชยในส่วนนี้นะครับ แต่ท่านนายกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวทางที่หลาย ๆ ท่านเสนอมานะครับ ถึงกระนั้นประเด็นการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของไทยนั้น ก็ยังมีความสำคัญอยู่ เพราะด้วยจำนวนเบี้ยยังชีพเดิมนั้นไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพของผู้สูงอายุ ดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้ควรเกิดขึ้นไปพร้อมกับการหาช่องทางเพิ่มรายได้ของรัฐบาล อาทิ การปรับโครงสร้างภาษี การใช้นโยบายสร้างการขยายตัวของเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพเป็นต้น นี่นะครับก็เป็นบทความเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ หรือบำนาญแห่งชาติ หรือบำนาญ 3,000 นะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แนวทางของฝ่ายค้านนี้ดูน่าจะเหมาะสมนะครับ ก็คือปรับจาก 600 เป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเท่ากับ 3,000 บาทต่อคนฝากรัฐบาลด้วยนะครับ ว่าให้พิจารณาแล้วก็ดำเนินการด้วยนะครับ เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุทุกท่านด้วยนะครับ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อกันไปนะครับ ให้รัฐบาลเห็นบทความนี้นะครับ